สวัสดีครับท่านผู้ชม เราไปที่สน.ชนะสงคราม ถนนข้าวสาร กรุงเทพมหานคร ไปดูพิธีวางศิลาฤกษ์ที่ทำการสน.กันครับ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2565 เวลา 08.30 น.พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ประธานในพิธี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุญญสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีตักกภพสุคนธราผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม เพื่อร่วมงานพิธีวางศิลาฤกษ์ที่ทำการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม โดยมีพันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม และข้าราชการตำรวจในสน.ดร.พีรวัฒน์สุรเสกประธานกตตลกทมดร.ทัชวินสุรเสกประธานกตตลบกน.1ให้การต้อนรับสำหรับพิธีวางศิลาฤกษ์สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม มีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธี หลังจากทำพิธีวางศิลาฤกษ์เสร็จสิ้น ก็ได้มีการมอบชุดตรวจโควิด คิดเป็นจำนวนเงิน 120,000 บาท จากตัวแทนคณะกตตลเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี